สวัสดีครับ วันนี้มาดูระบบแอร์มิตซู pajero sport นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเติมน้ำยาแอร์ได้สองอาทิตย์แล้วความเย็นหายนะครับ คือก่อนเติมเนี่ยความเย็นของลูกค้าหายนะครับ แล้วไปเติมมาได้ประมาณสองอาทิตย์ความเย็นก็หายอีกนะครับ อาการนี้มีการรั่วซึมของระบบแอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจุดไหนนะครับ ทางร้านได้ทำการเช็คระบบเบื้องต้นนะครับ เช็ครอยรั่วซึมตามข้อต่อต่างๆนะครับ ตามคอมนะครับ คอมแอร์แผงคอนเดนเซอร์นะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ ก็เลยทำการนะครับ ถอดเช็คตู้แอร์นะครับ คอยตู้แอร์นะครับ คือตัวนี้นะครับ มีอาการคอยตู้แอร์รั่วซึมนะครับ จุดนี้เลยนะครับที่รั่วซึมนะครับ ลูกค้าเหม็นกลิ่นอับนะครับ แล้วก็ได้ใช้มาแล้วก็ความเย็นเริ่มหายนะครับ แล้วก็ได้เติมน้ำยาไปหนึ่งครั้งนะครับ พอได้ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ ความเย็นก็หายอีกนะครับ ระบบแอร์นะครับ ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับว่าถ้าไม่มีการรั่วซึมนะครับ จะไม่ต้องมีการเติมน้ำยาแอร์นะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ระบบแอร์มิตซูบิชินะครับ pajero sport นะครับ ระบบการรื้อของทางร้านก็ประมาณนี้นะครับ ถอดชุดโครงพัดลมนะครับ ด้านนี้ออกเลยนะครับ ใต้เก๊ะนะครับ ถอดออกหมดนะครับ และตั้งใต้พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จุดนี้เลยนะครับ ทางร้านไม่ได้ถอดพวงมาลัยนะครับ และไม่ได้ถอดคอนโซลนะครับ ทางร้านได้แกะจุดนี้นะครับ แกะชุดวาล์วนะครับ และท่อข้อต่อนะครับ ด้านใต้พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเราไม่ได้ถอดออกเลยนะครับ พวงมาลัยไม่ได้ถอดออกนะครับ ถอดชุดข้อต่อต่างๆออกนะครับ แล้วเราก็จะดันนะครับ คอยตู้แอร์นะครับ ไปออกด้านซ้ายนะครับเทคนิคของการรื้อแต่ละช่างไม่เหมือนกันนะครับ ดึงคอยตู้แอร์ของเก่าออกมาด้านนี้นะครับ เวลาประกอบก็ประกอบใส่ด้านนี้นะครับ ด้านข้างเก๊ะนะครับ ลูกค้าเพื่อความมั่นใจนะครับ ลูกค้าสั่งของแท้มาใส่เลยนะครับ ตามยี่ห้อของรุ่นรถเลยนะครับ มิตซูนะครับ pajero sport นะครับ เขาใช้ยี่ห้อนี้อยู่เลยนะครับ ตัวนี้คือโครงตู้พัดลมนะครับ ตามยี่ห้อโครงตู้เลยนะครับ ลูกค้า ต้องการความมั่นใจนะครับใช้ยาวๆไปเลยนะครับ ยี่ห้อเดียวกับโครงตู้เลยนะครับ ลูกค้าแจ้งเพิ่มนะครับ ลูกค้าแจ้งเพิ่มให้อุดรูนะครับ ช่องลมเข้านะครับคือแผ่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวทำการอุดให้ลูกค้านะครับ กันหนูเข้ามานะครับ ด้านบนเลยนะครับ จุดนี้เลยนะครับที่จะอุดให้นะครับ ทางร้านไม่ได้ใช้ตะแกรงนะครับใช้เป็นเหล็กแผ่นซิงค์อุดให้เลยนะครับ ขึ้นไปแปะอุดช่องนี้เลยนะครับ แปะใส่ให้เลย แจ้งเพิ่มเติมนะครับคือ ใส่ เหล็กซิงค์นะครับอุด ช่องลมนะครับปกติ ลูกค้าก็ไม่ได้ใช้เปิดช่องลมด้านนอกเข้าอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำการประกอบและส่งงานนะครับ ทางร้านรื้อประมาณนี้นะครับไม่รื้อเยอะนะครับ มิตซู pajero sport การรื้อซ่อมบำรุงนะครับก็เหมือนกับมิตซูไททันนะครับ ระบบแอร์นะครับถ้าไม่มีรั่วซึมจะต้องไม่มีการเติมน้ำยาแอร์นะครับ ถ้าความเย็นน้อยลงหรือ ลมไม่แรงครับก็ควรล้างตู้นะครับ แต่ตัวนี้คือตามอายุการใช้งานนะครับ คอยตู้แอร์รั่วนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นอับนะครับก็คือตู้แอร์นะครับ อายุการใช้งาน ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ คอยตู้แอร์ก็รั่วนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ สตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็น ให้คำปรึกษาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ